ผมเริ่มที่ตัวรสชาติสีขาวนะครับ จะเป็นหมี่ผัดพริกแกงหมูสับ ส่วนตัวสีแดงนะครับ จะเป็นหมี่กรอบโบราณครับ
มันจะเหมือนเราแบบขึ้นรถไฟเหาะมันมีความสนุกในนี้ครับ
คือชานนท์มีความน่ารักในการทำอาหารและเป็นคนทำอาหารมีเสน่ห์มาก ชานนท์ใส่ความแบบเป็นตัวเองเข้าไปในอาหาร มันทำให้อาหารเขามีเอกลักษณ์
ชานนท์มีความเครียดแต่ผลงานยังสนุก พอทำเสร็จชานนท์ปลดล็อกจอยแล้วกรรมการชิมได้เลยครับ ผมอยากเล่าเรื่องนี้ ผมอยากเล่าเรื่องนั้น เขามีที่มาและที่ไปว่าเขาจะทำสิ่งนี้เพื่ออะไรเพื่อใคร แล้วพอมาได้ตัดมะนาวเล็กๆทำให้เรามีความรู้สึกว่าชิ้นเนี้ยมันเหมือนเหมืองแล้วยิ่งกินยิ่งเจอเพชรยิ่งเจออัญมณี อย่ามองข้ามลองขุดมันดูด้านในเนี่ยจะเจออะไรอีกเยอะในตัวชานนท์
ครับ ครับโคตรดีใจแบบเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะเพราะว่าวันนี้จริงๆอะผมเครียดมากโจทย์อะมันเหมือนจะง่ายนะแต่จริงๆอะมันแฝงไปด้วยความยากเพราะว่ามันง่ายนี่แหละ
Chef On Train ทาง TrueID และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Chef On Train